การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ 692 Red Dragon Pet ในตอนที่ปาร์ตี้ของฉางเย่นั้นได้เดินทางมาถึง Temple of Andros ปรากฏว่า Andros นั้นไม่ใช่ชื่อสถานที่ แต่เป็นชื่อของ Spider God ตามตำนานได้บอกว่าบรรพบุรุษของ Spider-Man ได้ติดตาม God of Light มาเป็นเวลานาน เพราะบรรพบุรุษนั้นคอยช่วยเหลือ God of Light อย่างดี จนทำให้ได้รับรางวัลเป็นพลังส่วนหนึ่งของเทพ ในตอนที่สงครามเทพจบลง เทพหลายองค์ได้ตายไปทีละคน แอนดรอสนั้นซ่อนตัวอยู่ใน Spider Kingdom และใช้ชีวิตอยู่เงียบๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แน่นอน สถานที่นั้นไม่ใช่ Spider Kingdom ตอนที่มาถึงที่นี่ครั้งแรก โดยความที่แมงมุมนั้นทนความโดดเดี่ยวไม่ไหว มันเลยไปฉีดของของมันเข้าใส่แมงมุมตัวเมีย แมงมุมตัวเมียนั้นสามารถฟักไข่ออกมาได้จำนวนมาก ไม่นานหลังจากนั้นกองทัพแมงมุมก็ได้เกิดขึ้นมา และยึดดินแดนแห่งนี้เอาไว้ พวกมันบูชาแอนดรอสอย่างกับเทพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกมันถึงกับสร้างโบสถ์เพื่อบูชาเขาด้วยจำนวนของโบสถ์เองก็มากมาย โดยทุกๆหมู่บ้านที่มีสไปเดอร์แมนจะรู้ถึงการมีอยู่ของ Temple of Andros ความต่างอย่างเดียวระหว่างโบสถ์พวกนั้นก็คือขนาดของมัน ฉางเย่และปาร์ตี้ของเขาเข้าใจว่า แม้ว่าที่นี่นั้นจะเป็นดินแดนของพวกแมงมุม แต่มันก็ยังมีการแบ่งฝ่ายอยู่ ยกตัวอย่างเช่น แมงมุมที่มีหน้าตาเป็นคนนั้นคือระดับสูงสุดของเผ่าพันธุ์มัน พวกมันได้พัฒนามาจากคนจนมีความฉลาดเหมือนกับมนุษย์ ในอีกด้าน พวกแมงมุมตัวใหญ่และพวกแมงมุมชนิดอื่นนั้น มีแค่สัญชาตญาณ พวกมันไม่ได้ต่างอะไรจากลิงเลย ดังนั้น พวกแมงมุมตัวใหญ่และแมงมุมชนิดอื่นนั้น ไม่ใช่แค่โจมตีพวกอสูร พวกมันยังเป็นภัยกับพวกสไปเดอร์แมนด้วยกันเอง โดยพวกมันจะล่าเพื่อใช้กินเป็นอาหาร ในตอนที่ทั้งปาร์ตี้ได้ออกมาจากป่าแล้ว ท้องฟ้าก็ยังปกคลุมไปด้วยใยแมงมุมอยู่ดี พวกฉางเย่ทำได้แค่เดินทางด้วยเท้าไปเรื่อยๆ หลังจากเดินทางมากว่าครึ่งชั่วโมง พวกเขาก็พบกับโบสถ์สีขาวตั้งอยู่ตรงหน้า นั่นก็คือ Temple of Andros หลังจากคุยกับ priest ที่นั่นอยู่สักพัก ฉางเย่และทีมก็ได้ชื่อเสียงอันใหม่กลับมา แต่พวกฉางเย่นั้นต่างก็ผิดหวังนิดๆ เมื่อเห็นของที่ขายอยู่ในร้านชื่อเสียงแห่งนั้น ไม่ใช่ว่าของทุกอย่างมันจะไร้ประโยชน์ มันเป็นเพราะไอเทมเหล่านั้นไม่ได้มีค่าเท่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น สูตรของ Level 6 Healing Potion ที่ฉางเย่อยากได้นั้นต้องมีค่าชื่อเสียงระดับชื่นชม ก่อนที่จะซื้อมันได้ แต่ฉางเย่จำได้ว่านี่ไม่ใช่วิธีเดียวที่จะได้สูตรนี้มา เขาจำได้ว่าเคยเห็นคนขายยานี้ในบ้านประมูลในชีวิตเก่าของเขาด้วย จะให้พูดไปตรงๆก็คือ การเพิ่มค่าชื่อเสียงเพื่อสูตรลับเนี่ยไม่ได้คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป ทุกคนรู้ว่าการเพิ่มค่าชื่อเสียงนั้นเป็นอะไรที่น่าเบื่อ คงไม่มีใครทำถ้าร้านขายของนั้นไม่มีของดีๆและของหายาก ที่สำคัญที่สุด ฉางเย่และทีมของเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะเปิด quest ย่อยออกมาอีกกี่อัน เมื่อทำ quest Super Urgent News สำเร็จ มันจะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปหรือเปล่า Priest ในโบสถ์เองก็ได้บอกด้วยตัวเอง พวกนั้นบอกว่าได้ส่งเหล่าผู้ศรัทธา ซึ่งเป็นพวกที่ดูซื่อสัตย์ที่สุดออกไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ในเกมนี้พวกที่มีความซื่อสัตย์สุดนั้น หมายถึงค่าชื่อเสียงที่มากที่สุด ในขณะเดียวกัน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเป็นที่ที่แอนดรอสอยู่ในตอนนี้ แน่นอนว่าพวกผู้ศรัทธานั้นสามารถบูชาแอนดรอสจากไกลๆได้ แต่ฉางเย่นั้นอยากรู้ว่าแอนดรอสนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ เพื่อที่จะทำ quest ที่เขาได้มาให้สำเร็จเสร็จสิ้น โชคร้าย มีแค่ฉางเย่ ฟรอสไนท์ ลิตเติ้ลสโนว์และดัฟฟอดิลที่มี quest นี้ quest นี้นั้นแชร์ให้กับคนอื่นไม่ได้เจ้าวันฮันกวางและคนที่เหลือที่ไม่มี quest นี้ได้ตัดสินใจออกไปเก็บเลเวลที่อื่นแทน ในสถานการณ์แบบนี้เจ้าวันฮันกวางบอกว่าฉางเย่และสี่สาวนั้นคงจะเล่น 5P กันในตอนที่ทุกคนไม่อยู่ แน่นอนว่าเจ้าอ้วนต้องพูดแบบนี้ต่อหน้าสาวๆ จากนั้นเขาก็โดนอัดซะจนพูดอะไรออกมาไม่ได้อีก เมื่อสาวๆจัดการเขาเสร็จ หน้าของเขาก็ได้บวมเป่งอย่างกับหมู ในตอนนี้เนื่องจากว่าไม่มี dungeon หรือบอสให้ฆ่า การเก็บเลเวลที่ไหนก็มีผลเหมือนกัน อีกอย่างแผนที่นี้ก็เหมาะกับผู้เล่นที่จะมาเก็บเลเวลหลักๆเลย เพราะคนที่อยู่ในแผนที่นี้นั้นมันน้อย ดังนั้นจึงไม่ต้องไปแย่งฆ่า monster กับใคร ฉางเย่และสี่สาวก็เริ่มวิ่งไปทั่วแผนที่เพื่อเพิ่มค่าชื่อเสียงของตัวเอง quest ที่เพิ่มค่าชื่อเสียงนั้นมันง่ายๆ แล้วก็ตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างเช่นฆ่าสัตว์อสูรสัก10ตัว ในขณะที่ quest มันง่าย ค่าชื่อเสียงที่ได้มานั้นก็ไม่ได้เยอะ ใน2วันทั้ง5คนนั้นเพิ่มระดับชื่อเสียงของตัวเองมาอยู่ในระดับเป็นมิตร พวกเขายังต้องเพิ่มไปอีกเยอะกว่าจะซื้อสูตรลับได้ ดังนั้นมันจึงต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าที่พวกเขาจะเป็นผู้ศรัทธาที่มีความซื่อสัตย์ ซึ่งฉางเย่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไร เขาพาสาวๆ4คนไปด้วยได้ ดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่ออย่างเช่นเคย แม้ว่าต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ อีกอย่างลิตเติ้ลสโนว์เองก็คอยแกล้งดิสเลอร์ตลอด บางครั้งยายตัวเล็กก็รำคาญซะจนตะโกนออกมาอย่างกับคนบ้า บรรยากาศเองก็ไม่ได้อึมครึมอะไรเลย ฉางเย่ฉัน ในตอนที่ทั้ง5คนกำลังฆ่า monster อยู่ เสียงของแฮปช็อตก็ดังขึ้นใน party channel เสียงของเขานั้นเต็มไปด้วยความดีใจและตื่นเต้น ฉางเย่อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ นอกจากนั้นจึงได้ถามออกมาว่า ลุงแฮปช็อตนายจะกลายเป็นพ่อรอบสองหรือไงกัน ใช่ เอ้ย ไม่สิ ฉันให้ลูกตัวใหม่ เฮ้ย แฮปช็อตนั้นเริ่มพูดไม่เป็นคำ หรือบางทีสมองเขาคงเพี้ยนไปแล้วด้วย ลุงแฮปช็อตไม่ใช่ว่าเมียลุงอะเพิ่งคลอดลูกไปหรอ แล้วทำไม วะ หรือว่า ลุงแฮปช็อตนายนี่เลวจริงๆ นายมีเมียน้อยได้ยังไงฮะ โธ่ดูลุงแฮปช็อตเขาสิ น่าจะซื่อสัตย์จะตาย ฉันไม่เชื่อว่าเขาจะมีเมียน้อยหรอกนะ ฮ่าผู้ชายน่ะจะเลวตอนที่รวยขึ้น ความจริงน่ะมันน่าเจ็บปวด เฮ้ย ฉันละผิดหวังในตัวนายจริงๆแฮปช็อต ไม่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 ฟังฉันก่อนแฮปช็อตรีบอธิบายออกมา ฉันไม่ได้มีลูกสาวหรือลูกชายในชีวิตจริง ฉันกำลังจะมีลูกของ hunter ต่างหากล่ะ เฮ้ยนึกว่าอะไร ทุกคนต่างก็ถอนหายใจออกมา นี่พวกเขาควรดีใจหรือตื่นเต้น กับการที่แฮปช็อตนั้นได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาด้วยหรอเนี่ย ฉางเย่นั้นอยู่ๆก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา เป็นไปได้ไหมว่าแฮปช็อตนั้นเพิ่งจะได้ Red Dragon Pet มา มันจะเป็นเหมือนที่เคยได้ยินในชีวิตก่อนของฉางเย่หรือเปล่า ฉางเย่อดยิ้มไม่ได้อีกต่อไป แล้วก็ได้พูดหยอกขึ้นมา ลุงแฮปช็อตอย่าบอกนะว่านายได้มังกร นั่นน่ะโชคดียิ่งกว่าได้ฟีนิกซ์มาอีกนะ หืม นายรู้ได้ไง นายพูดถูก แฮปช็อตนั้นอึ้งไปสักพัก และพูดต่อ ฉันเพิ่งผ่านป่าหนาทึบนั่นมา จากนั้นฉันก็ไปเจอ monster สองตัวกำลังสู้กันอยู่พื้นดิน และภูเขาก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จนฉันกระเด็นขึ้นมาเลย และได้ตกไปในถ้ำ ในตอนที่พยายามลุกขึ้นมา ฉันก็เจอกับไข่มังกรวางอยู่ตรงหน้า หลังจากที่หยิบขึ้นมา มันก็ฟักมาเป็นมังกรสีแดงโผล่ออกมาด้วย มังกรเหรอ ทุกคนต่างก็แปลกใจ อุบัติเหตุที่ทำให้คนได้มังกรมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่มันโชคดีสุดๆเลยไม่ใช่หรือไงกัน ฉางเย่ถึงกับหัวเราะออกมา ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฮปช็อตนั้นถึงไม่ได้บอกรายละเอียดวิธีที่เขาได้มังกรมาในชีวิตก่อน ดูเหมือนโชคของเขาจะดีจริงๆ ในตอนที่เขาได้มังกรมา บางทีคนอาจจะหัวเราะถ้ารู้ความจริงเรื่องนี้ <laughs> แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับฉางเย่ด้วย แม้ว่าเขาจะสร้างผลกระทบมากมายจนทุกอย่างเปลี่ยนไป แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เหมือนเดิมอยู่ ยกตัวอย่างเช่น Frost Knight นั้นได้มรดก Shadow Dancer และ Hapshot เองก็ได้มังกรมา ในที่สุดฉางเย่ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาได้บ้าง เฮ้ย Red Dragon และ Phoenix นั้นคล้ายๆกัน ระดับของพวกมันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อเลเวลเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้ Red Dragon นั้นเลเวล0จึงยังไม่มีใครสามารถเห็นคำอธิบาย skill ของมันได้ ดังนั้น Hapshot จึงได้ออกเก็บเลเวลให้กับมังกรนี้ อีกไม่กี่วัน Lone Desert Smoke จะได้มี hunter ที่แข็งแกร่งเพิ่มมาอีกคนแล้วจำนวน EXP ที่ต้องใช้กับสัตว์เลี้ยงนั้น น้อยกว่า EXP ที่ต้องใช้กับคนเยอะ ดังนั้น Hapshot จึงเพิ่มเลเวลให้กับมังกรของเขามาเป็นเลเวล 145 ในเวลาอันสั้น พลังของมังกรได้เผยออกมาให้เห็นสักที มันสุดยอดเอามากๆ Red Dragon เองก็คล้ายๆกับ Phoenix ในด้านพลังโจมตี และ skill ของ Red Dragon นั้นก็มีแค่ Dragon Breath ซึ่งโจมตีได้ทีละเป้าหมาย แต่การโจมตีของมันนั้นสามารถแผ่ออกมาได้โดยกว้าง มังกรตัวนี้สามารถใช้การโจมตีธรรมดาให้กลายเป็นการโจมตีแบบ AOE ได้ ที่น่าประทับใจที่สุดก็คือ Dragon Breath นั้นสามารถทำ damage ได้โดยตรงใส่เป้าหมาย มันทรงพลังกว่าฟีนิกซ์นิดหน่อยในแง่นี้ damage ไฟของฟีนิกซ์นั้นจะลดลงได้จากความต้านทานไฟ แต่ damage โดยตรงนั้นไม่มีทางลดได้เลย ถ้าไปสู้กับบอสที่เลเวลสูงกว่าพวกเขาสัก 20 เลเวล การที่มีมังกรเนี่ยอยู่ด้วยจะเป็นตัวช่วยที่สุดยอดที่พวกเขาจะมีมาเลย อีกอย่างเมื่อเลเวลถึง 100 มังกรนั้นจะได้ skill แปลงร่าง ซึ่งทรงพลังพอๆกับมรดกคลาส B skill นี้จะเพิ่มเลือด พลังโจมตี และพลังป้องกันขึ้นมา แม้ว่าฟีนิกซ์เองจะมี skill แปลงร่างที่ทรงพลังพอๆกับมรดกคลาส B แต่ฟีนิกซ์นั้นจะเสียเปรียบในด้านการโจมตีแบบไฟ ดังนั้นมันจึงอ่อนแอกว่านิดหน่อยเมื่อเทียบกับมังกร แม้ว่าฟีนิกซ์นั้นจะมี Reborn from the Ashes แต่มันก็ใช้ skill แปลงร่างไม่ได้ เมื่อมันฟื้นคืนชีพใหม่ ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงจะทรงพลังแค่ไหน แต่เมื่อไม่มี skill แปลงร่าง มันก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ดี ตอนแรกแฮปช็อตนั้นมีมรดกคลาส B อยู่แล้ว ตอนนี้เขาได้มังกรมา ซึ่งมีความสามารถในการแปลงร่างได้แข็งแกร่งพอๆกับการแปลงร่างของมรดกคลาส B ตอนนี้แหละแฮปช็อตเหมือนจะเพิ่มความแข็งแกร่งในด้านต่างๆขึ้นมาอย่างมาก ถ้าเขาและมังกรใช้ skill แปลงร่างออกมาพร้อมกัน พลังของแฮปช็อตนั้นจะเอาชนะพลังของผู้เล่นที่ใช้ skill แปลงร่างคลาส A ได้เลย ซึ่งแฮปช็อตและมังกรของเขานั้นอาจจะมีพลังพอๆกับผู้เล่นที่มีมรดกคลาส S ในตอนที่แปลงร่างด้วยจะวันฮันกวางและแฮปช็อตนั้นอาจจะเทียบกับ Hourglass Figure ไม่ได้ แต่เมื่อ hunter ในตำนานสองคนร่วมมือกัน ทั้งคู่น่าจะเป็นสุดยอด hunter ของเกมได้เลย Frost Knight เองก็ได้ฉายาว่าโจรอันดับหนึ่งมาด้วยตัวเอง Little Snow เองก็ได้ชื่อว่าเป็น priest ที่สุดยอดจากมรดกของเธอที่เธอมี ส่วนฉางเย่เนี่ยไม่ต้องเดาเลยว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดนักรบ ผู้เล่นระดับ top ของ Lone Desert Smoke นั้น ทรงพลังซะจนผู้เล่นส่วนมากอาจเป็นบ้าได้เลย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา ในขณะเดียวกันอีกไม่กี่วันต่อมา ในที่สุดก็มีคนในกิลด์ได้เจอกับหัวหน้ากิลด์ของ Eternal Flame นั่นก็คือ Dragon Marquis ลูกกิลด์ของ Lone Desert Smoke นั้นได้ไปเจอกับ Dragon Marquis ตอนที่เขาเก็บเลเวลอยู่ แน่นอนว่าชายคนนั้นไม่ได้มาคนเดียว มีคนมาอย่างน้อย 100 คนเพื่อมาช่วยเขาเก็บเลเวล ในขณะเดียวกันฉางเย่ก็รู้สักทีว่าทำไม Dragon Marquis นั้นถึงได้แอบลงมืออย่างลับๆ มันไม่ใช่เพราะเขาอยากปิดตัวเอง แต่เป็นเพราะว่าเลเวลของเขานั้นต่ำเกินไป ตอนนี้เขายังเลเวลอยู่ที่ 78 แต่ถ้าคนคนนั้นมีอำนาจพอ เขาสามารถพาผู้เล่นจำนวนมากไปช่วยเขาเก็บเลเวลได้ พวกนั้นแค่ล่อ monster มา และทำให้พวกมันอ่อนแอลง จากนั้นก็ให้คนคนนั้นเป็นคนฆ่า monster ลงซะ ซึ่งคนคนนั้นจะได้รับ EXP ไป 50% จาก EXP ทั้งหมด ด้วยกลยุทธ์แบบนั้นจะสามารถเก็บเลเวลถึง 140 ได้โดยง่าย และพวกเขายังสามารถให้ผู้เล่นเลเวล 120 ไปทำงานแบบนี้ให้ก็ได้ ประสิทธิภาพเองก็ไม่ได้แย่กว่ากันเท่าไหร่ แต่มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ถ้าผู้เล่นส่วนมากยอมเสียเวลาส่วนใหญ่ของเขานั้นมาเก็บเลเวลให้กับชายคนนี้ด้วย ดังนั้นเมื่อกลุ่มผู้เล่นเลเวล 130 ถึง 140 นั้น ช่วยผู้เล่นเลเวล 80 เก็บเลเวลทำให้ EXP ที่ได้นั้นพุ่งติดจรวด Dragon Marquis สามารถ level up ได้ในทุกๆ 2 ชั่วโมง ประสิทธิภาพในการเก็บเลเวลนั้นน่ากลัวจนเกินกว่าจะเป็นจริงได้ แล้วถ้าฉางเย่อยากทำแบบนั้น เขาก็ทำได้ อีกอย่างด้วยความแข็งแกร่งของ Lone Desert Smoke ตอนนี้ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บเลเวลได้เร็วยิ่งกว่ากิลด์ไหนๆ แต่มันไม่จำเป็นที่ต้องเสียเวลาไปทำแบบนั้น ตอนนี้เขาก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ดี แม้ว่าฉางเย่จะเลเวลขึ้นมาเป็น 300 แต่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ การมองจากด้านบนมาที่ผู้คนด้านล่างอย่างเดียวมันน่าเบื่อจะตาย ก็ถือว่าโชคดีสำหรับ Dragon Marquis ที่ยังเข้ามาใน Chaos Realm ไม่ได้ เพราะเขาเลเวลยังไม่ถึง 100 ไม่งั้นแล้ว เขาคงเก็บเลเวลได้เร็วยิ่งกว่าเดิมอีก มันเป็นไปได้เพราะ monster ใน Chaos Realm นั้นเลเวลสูงกว่ามาก ดังนั้นเขาจึงได้ EXP ที่มากกว่าเดิมด้วยความช่วยเหลือจากคนในกิลด์มันคงขึ้นอยู่กับเวลาที่ชายคนนั้นจะเข้ามายัง Chaos Realm ได้ เขาอาจจะขึ้นมาในกระดานสถิติอีกไม่นานนี้ แต่มันจะยากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะไต่อันดับขึ้นมา ในตอนที่เลเวลสูงขึ้น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้เล่นคนอื่นน้อยลง ในตอนที่เลเวลสูงกว่าพวกนั้น อีกอย่างผู้เล่นที่ขึ้นมายังกระดานสถิติได้นั้นต่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเก็บเลเวล ดังนั้นประสิทธิภาพในการเก็บเลเวลแน่นอนว่าต้องสูงยิ่งกว่าผู้เล่นทั่วไปในโลก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะพึ่งผู้เล่นคนอื่นไปตลอด โดยเล็งเป้าหมายมาที่การขึ้นมายังสถิติโลก